พวกเรานวมินทรา ชิโรทิศ เบญจมราชาลัย และกรุงเท้าประกาศเกียรติกองไกล และพระนามชื่อดังว มิน ตั้งใจ ใฝ่ในการศึกษา รักศักดิ์ศรี และมีคุณธรรม
โมทนาสาธุบุญกุศลของเรา วันนี้วัดพญาสุเรนได้บวชเณร ที่โรงเรียนเบญจมราชาลัย ทั้งหมด 89 ลูก วันนี้เราเลยนำเณรมาตักบาตรมาโปรดญาติโยมทั้งหลาย แต่ละที่และแต่ละทาง เลิศอุบลวันนี้เราเลยนำมาทั้งหมด วันนี้ 25 ลูก เราจะเดินสองแถวเดินสองฝั่งเลย ทุกคนจะได้ใส่บาตร ลูกหลานเรา โดยเสด็จพระราชกุศลแก่พระเจ้าอยู่หัวทำบุญให้พระเจ้าอยู่หัวเราให้พระองค์นั้นมีร่างกายที่แข็งแรง วันนี้เป็นกุศลและผลบุญทั้งหลายที่เธอทั้งหลายได้ร่วมกันทำ และบำเพ็ญในเวลานี้ต่อจากนี้ไปก็ให้ประธานจุดธูปจุดเทียนเพื่อจะได้รับศีลกันต่อไป มาตทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเทนะสุข
มานะครับก็อยู่ในประเทศไทยของเราเหมือนกันนะครับนะถือว่าเป็นคนไทยนะครับใส่ช้าๆนะครับถอดรองเท้าด้วยนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับอาหารทุกอย่างที่ท่านใส่ไปนั้นถึงไม่ครบองค์ก็ไปรวมกันที่วัดครับขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับตั้งใจนะครับวันนี้กลับบ้านไปก็ไปกรวดน้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์เลิศล่ามีอะไรพูดไหมครับเดี๋ยวให้อาจารย์เลิศล่าประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง
เลิศล้ำ ครับก็สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับซึ่งก็มีผู้ปกครองมีลูกศิษย์อยู่เยอะนะครับสำหรับพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรที่รับบิณฑบาตอยู่นี้นะครับ นำโดยพระวิทยากรนะครับจากวัดสระเกศนะครับแล้วก็พระพุทธสุเรน ตามด้วยลูกเณรนะครับลูกเณรนี้ พระพยาสุเรนท่านจัด นะครับท่านจัดให้มีการบรรพชาสามเณรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมด 89 รูป นะครับที่โรงเรียนนวมินทร์เบญจมราชาลัยตอนนี้ลูกเณรก็ ออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมตามสายต่างๆนะครับสายนี้มาเยอะที่สุดนะครับมาเยอะที่สุดทั้งหมด 25 รูปนะครับถ้ารูปสุดท้ายก็ใส่ให้หมดเลยนะครับท่าน ผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับลูกสุดท้ายแล้วก็เผื่อไว้ลูกท้ายๆด้วยนะครับ <laughs> บางทีก็ใส่ลูกแรกๆลูกท้ายๆก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรใส่ลูกไหนก็ได้บุญหมดนะครับ ลูกสุดท้ายก็เป็นความบริสุทธิ์นะครับบุญกุศลเกิดขึ้นแน่นอนโดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญของชาตินะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นวันที่ เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับพระองค์มีพระชน 88 พรรษานะครับทางวัดพระยาสุเรนก็ไปจัดบรรพชาสามเณรให้กับทางโรงเรียนนวมินทร์เบญจมราชาลัย 89 รูปด้วยกันนะครับและประชาสัมพันธ์ไปยัง ผู้ปกครองหรือท่านผู้มีเกียรตินะครับวันสุดท้ายนะครับลูกเณรนี้จะบรรพชามาตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 7 ธันวาคมนะครับวันที่ 7 นั้นช่วงเช้าจะจัดให้มีการทำบุญตักบาตรแด่พระอาจารย์พระวิทยากรนะครับแล้วก็ลูกเณรในช่วงเช้า ท่านใดที่มีเวลานะครับวันที่ 7 นะครับกับทุกท่านนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลจงเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเจตนาดีเจตนาบริสุทธิ์ที่เราได้มาร่วมกัน นะครับทำทุกปีพระครูปลัดสุวัฒนสุขคุณพระอาจารย์โสเจ้าวาดวิทยาสุเรน ท่านก็เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้นะครับ ครับผมเองก็คงจะ นำเรียนพูดจากับปราศัยกับ พ่อแม่พี่น้องชาวเลิศอุบลนะครับก็โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยก็เป็นโรงเรียนหนึ่งในชุมชนวัดพระยาสุเรนนะครับ ก็มีลูกหลานก็ไปเรียนนะครับขอให้มีความเชื่อมั่นในคุณครูทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับครับก็ขอกราบขอบคุณครับ สำหรับ จตุปัจจัยก็ใส่ลงไปในย่ามนะครับซึ่งก็จะเป็นของกลางที่ พระอาจารย์ก็จะนำไป นะครับแบ่งถวายลูกเณรทุกลูกนะครับใส่ลูกไหนก็ได้นะครับใส่ลงในบาตรแล้วก็อาจารย์ก็จะเอาไปรวมนะครับแล้วก็จะ แบ่งถวาย พระถวายลูกเณรที่มาบิณฑบาตนะครับ อธิษฐาน มีจิตบริสุทธิ์นะครับได้ สิ่งของที่เราได้มานะครับบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์นะครับ องค์ประกอบที่เราจะ ได้บุญกุศลนะครับก็คือเจตนาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งของวัตถุที่เราจะใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้ก็ใส่บาตรให้บริสุทธิ์และ เราทำบุญกับ สม สามเณรถือว่าเป็นเนื้อนาบุญนะครับเป็นเนื้อนาบุญของลูกหลานของชาวโลกนะครับที่พระเดชพระคุณพระสงฆ์นะครับ ก็ นั้นใจนะครับในใจของเรานั้น ในใจของนั้นนะครับมีใจดวงเดียวใจของข้ายังในใจเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราได้ ไม่ได้บาตรแล้วก็จะมี ไปถวายบาตรนะครับ ในส่วนของใจ
มากับใครอ่ะชี้อ่ะชี้กับใครอ่ะ
ใจแล้วก็ เป็นการ ว่าเป็นปัจจัย ได้ จาก เป็น มีค่า ไป นะครับเป็นด้วยนะครับแต่ ใส่ของเนรใส่ของอาจารย์ใส่ของ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะ คุ้มครองในส่วนนั้นนะครับ ประชา สามเณร ทุกรูปนี้นะครับให้กับในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ถึงวันที่ 7 อย่าลืมนะคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองที่เคารพนะครับ ตอนติดไปหลายหมื่นพันนะ